พร้อมด้วยลินบอกขนด่วนพี่น้องเนาะมีสะไว้นำมีบอนนางลินพักกายพักใจยามเหมือไปเวียกไปงานมาเมื่อยอาคารสองชั้นตัวนี้จะเป็นสะนำเนาะสะนำที่นางลินพี่น้อง มันปเป็นอาคารสองชั้นอยาไปเบ่งสันทึงนะพี่น้องนาะข่มกม่อยากขึ้นบันไดย่านนาพี่น้องเนาะสันทึงนี่ก็คือสันทึงนะพี่น้อง เดี๋ยวจะใช้ให้บริเวณข้างล่างาแต่สันเทิงก็ขึ้นพอสำนัน,นะพี่น้องก็ยานโอกาไปนะี่มีอาคารเชนนังลินพี่น้องือว่ามิดเงียบสงบนน่า,ก,นาก,กลัวที่สุดเท่าที่ผมได้เคยเห็นได้สัมผัสมาเนาะ นาที่ดินก้างหนุไล่บรรยากาศทางเข้านะมิสลานังลินีน้องนี่อยู่ที่เส้นทางเรใไ่พี่น้องจากเมืองบาจเจียงเข้าไปสู่เมืองขงนนติน สบายดีสวัสดีพี่น้องเอฟซีแฟนคลับจากฝั่งลาวและฝั่งไทยนะพี่น้องเนาะพามาชมบ้านห้างของนายเทินที่แต่งงานกับพีล่ลาวนะพี่น้องเพราะเป็นบ้านสวนแห่งหนึ่งที่ทิมปะลางมานานแสนนานเนาะเดี๋ยวจะพาเข้าไปดูข้างในพี่น้องอ้รบรรยากาศอยู่ที่เส้นทางเล่าไตจากเส้นทางเมืองโขง น้องพี่น้องจากเส้นทางาจำปาศักดิ์เส้นทางบ้านเจียงไปสู่เมืองโขงวัดภูพี่น้องบ้านนี้ก็จะเป็นบ้านที่หรูที่สุดในเล่าไต่บัานสามกับงานเจ้าชีวิตของเล่าแต่สมัยเก่าเลยพี่น้องบรรยากา,กาศก็มีบลนหนังเล่นบ่อนมีโต๊ะมีบ่อนที่พักใจพักกายพักอารมณ์พี่น้อง ในเส็นห้างเล่าใตเงินในทินจากฝั่งไทยที่มาแต่งงานกับคนลาวเนะวาะก็ทิมปะล้างไว้อยู่บัไดพี่น้องญานเนะาะกลัวบ้านนี่มีอาหารลายพี่น้องเป็นบ้านอาคารสองชั้นมีสะไว้นำพ่อมพี่น้อง หน้าที่กว้างน่าจะประมาณหนึ่งไล่นะพี่น้องเนาะคนไทยที่มาแต่งงานกับคนลาวจะบ่มีสิทธิ์ซื้อที่ดินได้เพราะว่ากฎหมายเมืองลาวคนต่างชาติต่างด้าวเขาบ่ให้ซื้อที่ดินอยู่ลาวเนาะต้องแต่งงานกับคนลาวเท่านั้นถึงจะมีสิทธิ์ซื้อดินได้คันซื้อได้ก็ต้องเมื่อสามีต้องเอาเงินให้เมียเมียค่อยซื้อได้เนาะคันเมียซื้อได้ ก็ต้องได้ใส่สื่อเมียเพราะเมียเป็นคนลาวเนาะ <c oughs> คนต่างชาติเขาห้ามคนต่างชาติเขาห้ามใส่สื่อซื้อที่ดินอยู่ในลาวต้องมีสิทธิแต่คนลาวเท่านั้นที่จะซื้อดินอยู่ที่ลาวได้ฉะนั้นกฎหมายเมืองลาวก็ต้องต่างชาติเขาต้องเอาเมียับคนลาว ต้องใส่ซื่อพันรยาเนาะถึงจะซื้อดินได้เนาะเป็นอาคารสองสันพี่น้องข้างหลังนี่นก็กว้างนะพี่น้องเนาะกว้างเป็นบ้านที่ล้างมานานแสนนานแล้วก็มิเงียบสงบสงัดดีพี่น้องเป็นอาคารสองสันนะพี่น้อง เนื้อที่ดินในกว้งหนึ่งหนึ่งไร่นะพี่น้องนะสั้นถึงอาคารสองสั้นเป็นบ้านปูสีมังพี่น้องหรือว่าหลูด,ด้ะพี่น้องเนาะหลูนะเนาะอย่างว่าจะอย่างอ้อมแอนบริเวณแถวนี้ให้พี่น้องไนดะ้เบิงนะ่งได้ชมเนาะกำแพง